ททท.รับเทรนด์ท่องเที่ยวสายมูจัดโครงการเที่ยวแก้ชงเสริมมงคลปีขาล วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีแถลงข่าวเปิดตัวโครงการเที่ยวแก้ชงเสริมมงคลปีขาล ร่วมกับบริษัทยูชุลลี่ 168 จำกัด จัดทำโปรแกรมคำนวณโชคชะตาผ่านเว็บไซต์ และนำเสนอเส้นทางท่องเที่ยวแก้ชง เสริมมงคลปีขาล ตามหลักความเชื่อด้านโหราศาสตร์จีน ตอบโจทย์ท่องเที่ยวสายความเชื่อศรัทธา พร้อมกันนี้ นายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.นางสาวฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศ ททท.นายกันตพงษ์ ธนเนืองโรจน์ นายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทย อาจารย์ธนากร ตันอาวัชนการ และดีเจปุ๊กโกะ ธนพันธ์ บูรณาชีวาวิไล ให้เกียรติเข้าร่วมเสวนา ณ เดอะลง 1919 Riverside Heritage Destination คลองสานกรุงเทพมหานคร
งานในวันนี้ก็คือเป็นงานต้อนรับเทศกาลตรุษจีนในปี 2565 ก็คือเป็นปีขาลทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เลยมีการจัดกิจกรรมเที่ยวแก้ชงเสริมมงคลปีขาล ปีนี้เนี่ยททท.บอกว่า Amazing New Chapter ซึ่งเรามีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ก็เป็นการเที่ยวแบบในมิติใหม่ขอให้คนไทยเราเที่ยวในประเทศไทย โดยเฉพาะปีนี้นะครับเป็นปีชงของหลายๆ ปีเกิดของแต่ละคนดูซิว่าเราควรจะไปแก้ชงที่ไหนพระธาตุอะไร หรือไปไหว้เจ้าที่ศาลไหน สิ่งเหล่านี้ก็ขอเชิญชวนให้พวกเราออกมาท่องเที่ยวนะครับ
งานเที่ยวแก้ชงคนปีขาลเนี่ยนะครับวิธีที่แก้ชงที่ดีที่สุดไม่ว่าท่านจะเกิดในปีไหนก็แล้วแต่เขาบอกว่าให้ไปเที่ยวในที่ใหม่ๆที่ท่านไม่เคยไปเสือมันจะได้จับไม่ได้ก็เชิญชวนไม่ใช่แค่คนที่ปีชงเท่านั้นคนไทยทุกๆคนตามที่รัฐมนตรีบอกมีความมั่นใจเรื่องความปลอดภัยไปเที่ยวแก้ชงก็คือไปเที่ยวที่ใหม่กันทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยฟื้นจะได้เป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐมนตรีตั้งใจไว้ก็คือ160 ล้านคนครั้งในปีนี้ครับเพื่อให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยกลับมาครับ
นางสาวฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศไทยกล่าวเพิ่มเติมว่า ททท.ยังได้จัดทำเว็บไซต์ www.tourismthailand.org/luckytourthailand ที่ได้รวบรวมความรู้คำแนะนำเคล็ดลับต่างๆในการไหว้เทพเจ้า การไหว้แก้ปีชงจากผู้เชี่ยวชาญ เพียงกรอกวันเดือนปีและเวลาเกิด ก็จะสามารถทราบพื้นฐานดวงชะตา พร้อมคำแนะนำแหล่งท่องเที่ยวแก้ชง เสริมสิริมงคลแบบง่ายๆ ในแหล่งท่องเที่ยวประเภทศาลเจ้า วัด รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ
สิ่งที่เราเพิ่มจุดที่แตกต่างเนี่ยประโยชน์ก็คือจะได้ ตกสู่ความอยู่รอดของผู้ประกอบการ แล้วก็ชุมชนที่อยู่ในบริเวณและละแวกนั้นด้วย เราไปไหว้เทพเจ้าศาลเจ้า แต่เราก็ไปทานอาหารในส่วนของนักท่องเที่ยวเอง ถ้ามีสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวหรือศาลเจ้าหรือวัดวารามที่ไหนที่เป็น unseen ที่บางทีเราไม่ทราบส่งเข้ามาได้เลยค่ะททท.ก็จะมีการแนะนำ
ทททเนี่ยทำโครงการกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมารวมถึงเว็บไซต์ที่ง่ายมากตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แต่คน
ค่ะ
gen ใหม่อย่างพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
เข้าไปเช็คดวงแล้วก็จะมีว่าสถานที่ต่างๆ ตรงไหน ที่สามารถที่จะไปไหว้เสริมสิริมงคลได้
หลังจากที่เราได้รับโจทย์จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในเรื่องของความพร้อมอะไรต่างๆทางเราก็รีบประชุมหารือกับประธานการตลาดท่องเที่ยวใน 5 ภาคนะครับ ก็ได้รับกระแสการตอบรับที่ดี ในเรื่องของการที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ปีนี้การท่องเที่ยวเป็นตัวกระตุ้นและการได้ขอพรองค์หมาโจ้เดินทางปลอดภัย แปลว่าททท.เนี่ยสามารถนำพาทุกคนเที่ยวตาม step เนี่ยได้อย่างปลอดภัย
นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเที่ยวแก้ชงเสริมมงคลชีวิตปีขาล โดยเปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไปได้ร่วมสนุกเพียงออกเดินทางตามรอยเส้นทางแก้ชง และเคล็ดลับต่างๆ จากอาจารย์ธนากร ตันอวัชนการ หรือสินแสมังกร และโพสต์รูปภาพหรือวิดีโอบนโซเชียลมีเดียของตนเอง พร้อมตั้งค่าเป็นสาธารณะ และใส่แฮชแท็กเที่ยวแก้ชง เที่ยวเสริมมงคลปีขาล เที่ยวแก้ชง เสริมมงคลปีขาล เพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นไปเที่ยวแก้ชง เสริมมงคลปีขาลกับอาจารย์ธนากรในภาคเหนือหรือภาคใต้ พร้อมรับยันต์ไท้ส่วยจำนวน 5 รางวัล รวมเป็น 10 รางวัล หรือลุ้นรับยันต์ไท้ส่วยจากอาจารย์ธนากร เพื่อเสริมมงคลให้กับตนเองด้วย ผู้โชคดีจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 จำนวน 2 เข็ม และแสดงหลักฐานผลตรวจหาเชื้อโควิด-19 ด้วยวิธี Antigen Test Kit หรือ ATK ผลเป็นลบไม่เกิน 24 ชั่วโมง เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทั้งนี้สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.tourismthailand.org/luckytourthailand